อ้าวไปขึ้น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 ขนขึ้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 นขนขึ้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 น้นนขึ้นขนขึ้นขึนขึ้นขึ้นขึ้นนข้นขึ้นขึ้้นขึ้นข สร้างมันคือบบมีตีนเออนี่ว่าตีนมันดิไอ่งห่วงมันด้วยสันที่เราคนเด้อที่เราคนลงมาที่เราคนเนาะอ่าลงมาที่เราคนที่เราค้นมีนางไหยเนาะพี่ค่อยๆค่อยๆเยี่ยนอยู่ปอดอะไปอดสองปอดสองเลยโอ้ยเนาะเอ๋คำสมมติว่าเราเบาซื้อซอยเจ้าเบิร์ตหนีเฮ็ดนี้อัน จเาเงินไปซื้อยังลูซืขนมซื้อขนมพี่น้องเลยอันนี้เท่าทองไหมน้องเฮียนย่บ่ตเฮยนยบอใดเลยงหา่มากอยากเป็นยังเป็นตเพอลตัสับสาพันเลยเร่อมาดงทอนง่ใหญ่ขึ้นมากอยากเป็นยัง เป็นเมยบ้านเ <laughs> อออยากเป็นแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดนี่วะลูกไปกระเทลอยไปอีกไปหุน่นต่อไปหนาพุ่นลูกต่อต่อไปหนาพี่น้องเลยเหียยอยู่บ้านเนาะอันนี้เอา,อเอาทั้งหมดกงเอาหนึ่งสองสามลาลังต่ได้มาเราทุกตัวน่าสนใจ ความแห้งห่วมจิตห่วมใจสมัครดีกันเป็นกันลำเดียวเด็กเดียวมันกันโซน้ามาทา,างใดด้ี เลนบ่นองปู่นาบ่เออไปเต้นอกแล้วสบายดีเบิดแล้วบ่นิูยถูกปากเลยเนาะ เออเ้ยเจ้าแมช้า่ะออูนาเออกํลังมาชิมเมื่อเวีอยู่เืนบ่เราอยู่เืนบ่ม่อยูุ่เงเนป่าอยู่ันป้าไม่ต้องที่แะบานนาบุญชิปหาเอ้ยเจ้าอยู่เด้อวอือป่าเก้งเป็นป่าเก้งเปะอ๋อไปวันเก้งเป่ะไหอย พี่น้องเลยเนาะขายบบขายบบเบิดบ่เพิ่นบบซื้อบ่อหนุกอันนี้ก็ยังนี่พี่น้องเลยมีแต่ยพักแก่นเป็นพักยังก่อนนี่พักกันจองอันนี้ได้ใส่ด้วยอันนี้ก็ยังคือการเด็นที่ได้ใส่ที่เฮ็ดเบิดพี่น้องเนาะอือโอ้นี่เฮ่งไรนี่หมดแล้วพี่น้องเลยเนาะหาบเลี้ยงไล่กันอยู่เนาะ มัดเทไรดูถ่ายมัดเทไรอันนี้มัดละพันสิเหตุนี่ด้บาทนี่สิเมาบ่อหนิพี่น้องเดี๋ยวเมื่อฮอตเฮือนก่อนเดี๋ยวเราบอกสิจังว่ากันนี่กระสิบครับบ่อเดี๋ยวเราบอกสิซื้อซอยบ่ดเมื่อฮอดเนะแต่ว่าไปบ่เมื่อเมื่อนั้นบ่เมื่อนาะโอเคโอเคเดี๋ยวอันเคลียร์เบื้งรถดกันรถกับเต็มสาบาทนี่พี่น้องเอ้เนาะสิเต็มสิเบิดอยู่บ่อหลดห้าบาทนี่แง่น ไข่ของข่อยเนาะครับอันนั้นอ๋าตัวเต็มเออคืออยู่ทางนี้ก็ได้พี่น้องเลยะนะแกเป็นตัวนี้เหรอปะเนาะแงนนี่ตัวแรกกับไข่อ่าอ่าบนก่อนเอาน้องๆเพิ่นเมื่อน้ำก่อนบ่ายนี่พี่น้องเลยเนาะคือพ่อมคือเพี้ยนกันขายคักแท้โอ้ลูกวันเสาร์มื่อ,อนีน่เนาะข้าววันเข้าวของเฮียนเนี่ยไม่ได้ขายบอก ไปเขาปเขาเฮียนเนาะหาเงินเฮียนก็สนิทพี่น้องเนาะแต่ละคนเขามากเขามาสเขามากพี่เดี๋ยวยังขึ้นขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวเราว่าเมื่อฮอดพูดเลยราว่าีสื้อซอยพูดเล็กพูดน่อยเด้กบา เึ้นเกบมามามาระวังเหยียบไครเพิ่มเ้อมามาระวังกันดโอ้ระวังตกแนงลงั่งดีดีั่งดีดีั่งลงดีดราะวังกันนงใครเพิ่มเนอะแนลงอ๋อเต็มเดี๋ี๋ยวเอกโอ้ใจแบบเต็มรถฝ่ดิ เออส้นส้นสอนส้นพี่น้องเองถักททยสบายดีเนาะพอแม่พี่น้องมันสุขสุขคนเมืนอี้มาพ่อมาพ่อน้องๆเพิ่นกำลังสีกลับบ้านมาขายของเนาะมู่บ้านของน้องกันน้องปูน้าพี่น้องไงเรียกแม่แม่ขึ้นทางแม่ก็ได้แม่ต้นไยมังม่อะไรอยู่นี่เดินเอ้เบิ<ร>้งบ<ร>ิ<ร>้งเบิ้ง นั่งนั่งเปิดท้ายได้แล้วเ <c oughs> <c oughs> ออนั่งเปิดท้ายคอยเอาอืมเขาคอยเอาอืมเขาคอยเอาโอ้โไป่ใช่กงกระเดียดแทด้พี่น้องเหรอเนาะ <c oughs> คนม่าดีๆเนาะเข <c oughs> คอยเเด้อเดีย๋ยวเพิ่นสิคอยเมื่อเด้อให้อันอันอันเอานี่ออกมาเออให้ทั้งนี้ทั้งหลังเออเนาะเ <c oughs> ต็มรถปานี่พี่น้องเนาะปวดโพ อันนี้น้องน่องของน้องปูหน้าเพิ่นนี่เป็นกระยอกพี่น่องเลยกระยอกบอกเพื่อนอื่นนี่กระยอกกระยังเน่องกระโตบอกเพื่อนกระตโตเอิ้ญยังอะไรสร้างฮะสร้างสร้างด้ยว้ายสร้างมันคือบ่มี่งวงอ๋ออันนี้เขาเอิ้นสร้างสร้างมันคือบูมีตีนเอออันนี้บ่ตีนมันดิเอ้งงวงมันด้วยสัน งวงงี้เนาะไปไปเดี๋ยวเมื่อบ้านเดี๋ยวเราเบ้าซื้อซอยเด้อพร้อมเนาะจับดีเด้อไปดีเด้อลุยเดี๋ยวเมื่อพ่อกับที่พุ่นเด้อนั่งดีๆเด้อพ่อหำนั่งดีๆเด้อนั่งดีๆนั่งดีๆเออนั่งดีๆเด้อระวังตกเด้อโอ้ยพี่น้องเลย อดพ่อกม้งโม่หมักแตงเนาะหาเคยพ่อคอยก็ได้อ่าหากระยังกระเตาะเนาะอ่าพิ่นเอิ้นทั้งนี้เอิ้นสร้างมาใช้คอยคอยเมื่อเด้อเนาะน้องเพิ่นไงหลังน้องเห็นได้เหรอห้อต้อดูดีทองเลยกรยันคันแข็งเนาะซอยพ่อเมย์ถ้ามาหากินบองง้อมืองอตีนพี่น้องเลยวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้กับปู่ยูนิ่งเนาะหาเงินขายพัก ส่งตัวเองเฮียนว่าสันป้าพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้เนาะน่าสนับสนุนพี่น้องเลยเดียวที่อันาซื้อซอยเพิ่นจักซีผู้ละเท่าไรได้พี่น้องเอ้เนาะไปติดตามเมือกำกันเด้อเนาะไปอีออจกจักหน่อยฮอดบ้านนอ้องอ่าเพิ่นว่าสันซะไปดูอีพี่น้องเอ้เนาะโอเคพี่น้องเอ้ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดหมู่บ้านของน้องเพิ่นโอ้ไกลเติบได้พี่น้องเอ้เนาะ ประมาณ3กิโลพุ่นไปยักษ์บุพาวลงนะลูกเดี๋ยวเราว่าลงก่อนบุพาวลงเนอะอ่ะไปอีกนิดนึงไปอีกอึ๊บเออโอเคเนาะบึ้งใสมาลงมาบ่าเนี่ที่เราคนเด้อที่เราคนลงมาที่เราคนเนาะอ่าลงมาที่เราคนที่เราคน เนาะพี่ค่อยๆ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 ค่ยยยงกันก่อนเย๋วววชื่อซื่อซอยอ่าอ่าโตเนาะอ้ยพี่น้องเนาะของไผของเลาเนาะเอาเอาเียงกันมึงยู่ลูกเอามาเลี่ยงกันมึงยู่เยายววชื่อซื่อซอยมากมากเอาเลียงเลยยืนอยู่ท้างหลังเนเนาะอ่ายืนอยู่แบบคือน่องคนนียืนแบบนี้อ่มาพี่ลูกมาพี่อ่ามากมามา ต้อเบิ่งวางรถเด้อโอ้ยพี oh, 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 pudding, ่น้องเลยเนาะที่ๆย้ำไปอีกลูกย้ำอีกเบิ่งเบิ้งเหุ้ใดเพิ่นเฮ้ยได้เพิ่นเข้ามบ้านนะเออเบิ้ดแล้วพ่อเจ้าอ้อเอ้ยเพิ่นเบิ้ดแล้วพี่น้องเลยเนาะเราคือขายดีแท้คือเบิ้ดไหวแท้ของเจ้าเป็นยังไงฮะอ๋อเพิ่นไข่ไหวอ๋อส่วนหลายนี่คนอยากได้ไหวเนาะ เออใช่อิล่ะเบิ้งไข่บัดอันนี้ก่อนได้สับพี่น้องเลยนี่เนาะส่งสี่เดีนได้ซื้อซอยนอ้องเพิ่นเบิดนี่แล้วแต่เบ,บิ้งนี่ธนไลดูของเจ้าถุงเท่าไลถุงหาพันถุงหาพันดเดี๋ยวสิถามที่เราคนเด้อเดี๋ยวเราว่าสิซื้อซอยเด้อ<ด>อีหล่าซื้อได้ไรเจ้านี่ซื้อนั่งเอนนั่นงเอนน้องเอนห<ด>น,น,น้าบ่า เฮียนอยู่ปอดัปอสองปอสองแน่โอ้ยเนาะคำสมมุติว่าเราบ้าซื้อซอยเจ้าเบิดนีเฮ็ดอันจะเอาเงินไปซื้อยังลูกซื้อขนมซื้อขนมโอ้ยพี่น้องเลยลูกนับวงยูของเจ้าเป็นเท่าไรนับวงยูสาวสาวพัน บ็ดแบบนี้เนาะโอ้คือบุฟีคือต้มขนมเลยเนาะเออเอาซาบพันพี่น้องเลยของน้องเพิ่นนี่นะเนาะเดี๋ยวเด้อโอ้เสียออกไปเห็ดอีไดีได้กินนี่พี่น้องเลยเนาะเงินเะงินบ่าจันท์พอดีเลขเงินน้อยไว้พอดีเนาะพอดีเป๊ะรดบาตนี้พี่น้องเลยนี่ซาบพันได้อ่าอยู่นี่ก่อนเด้ยเอยู่นี่เด้อเนาะห้าพอดีบาตนี้บากรุงเทิดนี่นะ 2องพหืมมัดสองพมัดสองพันับปุ่ยูของเจ้านับปุ่มยูสี่หกแปดสิองมาตหลายเท่นี่พี่น้องสี่สิบหกส้า พดดดดี่น้องเลยเนาะสอบไปเฮ็หตุใดเดี๋ยวนี่อายคักาปเออเนาะไม่นะอีกเอ๊มาๆม,ามา่นม่เไม่ถุงเท่าใดอืมเป็นสี่สิบนี่นเนาะเก่งแท้ผู้นี้พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเด้ออีหล่าซื้อเนี่ยใดฮะนาง,ไม,นางไ,มนาไม้สื่อนางไม้เนะาะจักปีเลยลูกอยู่ปอใดเทียนปอใด ปอ1เ <chat> อ <inaudible> huh? oh, ้าปอ1น้อยกว่าคือปอ2ฮะเราเฮีนก huh? ่อนอ๋อเราเฮีนก่อนเอเอาเงินไปซื้อหยังลูกซื้อไปซื้อขนมไปเฮาอ๋อเอาเงินไปซื้อกินอยู่โรงเรียนโอ้ยเนาะสู้ๆเด้อลูกเด้อตั้งใจเียนเด้อใหญ่มาเป็นหยังฮะโอ้ยเนาะเอ้าว่าซื้อซอยเด้อ Vâng đâu mày. No, mày phụ đi, bà đi phụ gầm ngam đi. Ui, miyang đi. Hoi. vẫn vì đâu mày. Hoi. Hoi yang đuối. Hoi yang. Hoi <laughs> chuông. Hoi <laughs> chuông. Hoi <laughs> Hoi Hoi chuông. Hoi Hoi chuông. Hoi chuông. Hoi chuông. Hoi ตัวหาพันหาพันเนี่ยมียังอีกเนี่ยออกมาออกมาเออนี่พี่น้องเลยนี่ก็หาพัน<อ>ได้ขายจักทุงเลยเจ้าเมื่อนี้ได้ขายจักทุงเลยโอ้ขายดีเลยเจ้าเนาะพี่น้องเลยซื้อซื้อได้ไรพวกนี้ฮะกาเจียงเอ้ามันเป็นน้อง <c oughs> อระเจียงบ้านอัน เซลเลี่ยนหบ่นี่พี่น้องเอ้เนาะ <c oughs> เขาเฮียนยูบ่เขา <c oughs> อยู่ปอดายปอดซองอ๋อจักปีเลยประมาณสิบปีเลยว่าสิบปีเนาะอืม, 15, 000, นะอมเป็นสิบห้าพันเนาะอืมเบิ้งเบึงนี่น้องเลยสิบห้าพันอ่าปึ๊บนี่แปบบ๊บหนึ่งพี่น้องเลยปึ๊บปึ๊บอ่าเนาะ ส okay. well, ิบห้าพันของเจ้าเนาะได้จกพันไหนมันีเงินหลายบ่ได้สาหะเนาะเอาสูสีดูก็เทื่อนอยู่ทา้งใดเทือนแต่ละคนนี่อย่างในนี่เมุดบ่ผู้อีผู้นี่ผู้สินักได้ผู้นี่พี่น้องเลยเนาะของลูกของเจ้าเท่าไรนั่งบังนับบัอยู่มมาสองพันป่สองสหก

สิบแปดพันสิบแปดกับมหาสิปดก้ามหาป่ะเป็นสิบแ่หาไปเทไรดูซาสามเนาะเออเสร็นแล้ว่ะพี่น้องเนียโอ้ยมอนี่มาไปเห็นดียเลไรด้วพี่น้องเลยเอาเมาเมาเมาซอยซอยพี่น้องเลยเนาะซาสามพันเด้อได้ขายหลายอยู่บ่เจ้าดูมันนี้ดู thái yêu bông sao ừ. ừ. à, sám phát này nó bao hành sao đây đó, đó. đi đấy hả chắc đi là oh, nhiều nó sử sử nó được đó đó mưa nào mà khai đó ê bình lăng hay đó món này phi đâu cái bà này sai bớt là nhắn sao dù đây <laughs> บ่องฮะว้าวมีขนมได้แเพิ่นพี่น้องเลยโอ้เจ้าอันไปขายยังมันนี่ยังขายขายพัดขายพัดขายพัดคือการเบิดของเจ้าเนาะสิเป็นขายโบราณกุโบรายปันไดพู้นี่อันนี้อันไห้กำลังใจเด้อเนาะเก่งเด้อหมอนี่ซื้อได้เลยเจ้าซื้อได้เลยมันเอียง เอียงๆเฮือนเอียงเอียงแงงแม่บ่เอียงเนาะเออสู้ๆเฮียนอยู่ปอดล่ะ .3 โอ้ใหญ่มาอยากเป็นหยังมันต้องฮู้เด้เนาะเหมา็งานเ็งานเออยากเป็นอยากเป็นพนักงานเนาะโอเคโอเคสู้ๆเด้อเนาะอ่ตั้งใจเียน อันนี้ทาทองไม้โอ้โหพี่น้องเนาะขายเซมิเน่แพ่มูนี่พี่น้องเนาะมูขายก้อนบดยังยังหลายของเรานี่ยังเทไรูเทไาพันห้าพันสิบสิบสาวสามอะไร sao zip nó nó khác nghe khác nghe đã được đó nó hiên như vô tủ như đây này, ngày mai được biến nhắn Phơ lột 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 lột Phơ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  lột lột

เออเสือกระขาดเเนาะไปยากกันว่เหยังง่วงว่เขี้ยวเะเสือขาดแค <ừ. S 1> ่แท้ให้เฮือนตัอยู่ใช่ทังง่ายว่เฮือนอยู่กันจะคนเจ้าคนที่เท่าไรลูกลาบ่คือลูกกบล,<ะ>ลูกลาว่ลูกเนาะตัวนเนาะเมื่อหน้าหาว่าขายอีกเด้อลูกเด้อ <ừ. S 1> สู่เด้อเนาะ จกมือใหญ่มาเจ้าต้องเฮ็ดความฝันเป็นจริงแน่นอนเป็นโซเฟอร์รถให้ได้เด้อเโอ้ยหมอนี่ที่น้องยังเป็นโซเฟอร์รถเนาะผู้ีบัดนี้ลูกผู้งามๆนี่ซื้อนี่ได๋นางแมมจะปีได้บ่ฮู้เฒาเฮียนอยู่บ่เฒ่าสิพอได๋ป้อ3อยพ่นงเนาะ ได้ขายดีเจ้าอบอมันได้ขายดีบอมันจะงานเลยเจ้าขายได้งานเลยได้จะพันเลยได้ฟางแปโอ้ขายดีเด้นี่นเนาะเอานับมากนับมา,ววมมากเราว่าสิเมามากว่าหลายเย็นห่อนแหลกนะได้นับนับนับขึ้นมาเอามากนะว,ว่าสิถือ,อสองสีสีเอาพักอีกยังหูก่งนี่นำ้ำโอ้มันคือเป็นน้ำเพามันสิบุปักปากเขาบอก พอต้มกันเนาะสี่หกแปดเอาเอาแปดแปดใส่แป,ป,ปดใส่สิบแปดเนาะอืออเอาอยู่งสิบแปดพัโอ้ยไปยายให้คนไหนได้คนิชาเอวนี่แหละเป็น,ปนยื่นเมืองต้น, <c oughs> น,นมาเนาะเมนบบเท่าไรสิบแปดสิบแปดพันเองอเดยวโอ้ยเงินก สิ 18, 000, แปดพันเราวาให้สาวพันเลยเร่อกระดังพรนี่นยิ่งขึ้นมาอยากเป็นอย่างเป,เป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านโอออยากเป็นแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดดีวะลูกฮะโอ้ยโมยากแล้วเป็นแม่บ้านนี่ซ้อนี่ก็จะเป็นได้เต่ด้นี่มันปัดเขินปัดสั้นเนาะ เมื่อบ่เมื่อเป็นไม่บ้านเฮือนระบ้าเมื่อบ่อยู่บ้านเอ้่ยเอาระบ้าชิจ้างโอ้ยแต่ละคนมาคือกันพี่น้องเไยเนาะเอ้าสู้ๆเด้อลูกเด้อตั้งใจเฮียนเด้อนีาเฮ้ยเจ้าอันจกจ้าอันอูตัวโอ้ยังอันเดียวขายได้จากพันเลยเมื่อนี้สามสิบเลยสามสิบเลยทำขายตัวนี้เลยเป็นเท่าไรบานนี่ tiền xì xếp nó đây ngân là chưa phải hết nhắn đâu xương phân nôm xương phân nôm khổng hiên như vô tội khổng hiên như chưa có đẩy nhay khiến mai được tin nhắn nào là vào sư vào trần nữa อเอาเอาเอาป็นกำลังใจให้เด้อเออเอาไปเฮ็ดนี่ได้กินด้วต้มจำเจวเนาะโอเคมาพี่น้องเลยครับคนนี่เออซื่อได้ดดแล้วืมแล้วเลยพี่น้องเลยคนนี่้รน้องดอกแก้วโดยขายดีอยู่บ่โตขายดีอยู่จักพันอลไรขายมื้อนี้ ได้สี่สิบพันโอ้ขายดีแท้เนาะน้องดอกแก้วน้องของน้องกูหน้าเพิ่นพี่น้องเลยน่องบริยูซื้อๆน่าคือกันบอกหกหกแปดแปดสิบสิบสิบสองสิบสองพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวได้พักก่านกันจองอย่างเดียวด้วยพี่น้องเลยอาเอาเดี๋ยวว่าซื้อซื้อเลยเนาะแม่พี่น้องเลยเอฟหนึงเอ้าคงให้ลูก เอ้ยนั่นนังบโมบดบ่โอ้ยเบิ่งเบิ้งเบิ้งแต่ว่าสีสอซอยเด้วยอ่าอ่าเอาเอาอันนี้มา้องขอนด้อโอเคเอาเอาให้เบิดเอาให้เบิดน้องของน้องปูหน้าเพิ่นเนาะเอ้ยไปไซม์มานี่เอ้ไปไปตัดกล้วยตัดกล้วยโดยตัดกล้วยขายกล้วยขายโดยเนาะกินข้าวแล้วบ่เครื่องมือแท้ กินแล้วพี่นองแล้วดยเยนอยู่ป้อใดเด้อเจ้าป2ป2ดยใหญ่ขึ้นมาจัเป็นยังบ่เยนให้จบก่อนเนาะโดยอือกายที่จบอยู่บ่ม7จบบ่กะว่าจบแล้วติดกาลังใจให้เนาะเอาอันนี้ละบ่าวให้2000เด้อเอเนาะแต่ละคนนี่เฮียนเลยเนาะโยเยนไปเลยนี ห้องเพลงสะอาดเป็นบ่อแต่ละคนฮะเป็นเป็นอยู่แต่ละคนห้องพร้อมกันได้บอได้โอ้โหเนาะมันสิบอผิดกฎบอเพื่อน้องเลยมันมันสวยได้ได้หนิเนาะห้องได้บอได้ยืนกงยืนขึ้นเหรอยืนเออทำเป็นนิดหน่อยเดี๋ยวห้องเพลงสะอาดให้เบิ่งไงพร้อมกันเนอะเอาหนึ่งสองสาม ตั้งแต่ได้มาเราทุกตัวน่าสนๆๆใจความแห้งความจิต่วมใจสมัดีกันเป็นกันลำเดียวเด็กเดียวมันกันเซาหน้ามันกันเสา,สาเพอ่อตัวาสมเสมใส่สิ์เป็นเจ้าและถืสอสมคำฆ่ามือฆ่ามัานบอกให้ความจัรลาพัด และพวกกษัตริย์เข้ามาลุก,กวนและขบวนชูเอกการาประชา,า,าราวผ่าช่องสาละไวตัดสินใจสุดสิ้นก็ใสประชารเก้าไปสู่ความพาาาัฒนาโอ้เกง่งๆๆพี่น้องไงเนาะโอ้เนาะอ๋อนี่แต่เชิงว่าเดีหน่อยอ่าคนเล่าของแท้พี่น้องไงเนาะเอาสู้ๆได้หรือเนาะผู้ผู้ซื้อละบ่าวบ่า <c oughs> ละบ่าวซื้อบ่าวจันเด้อ แต่เม,มื่อหนาสิซื้อซอยไหมเก็เมื่อนี้แยกย้ายกันเมื่อวานกันเมื่อนี้เนาะโดยเมื่อหนาพอกันไหมอีกเด้ดอโดยอ๋องให้เราบอเบิ่งแนอองอองแต่ละคนอ๋อ,องใส่หลังให้บเบิ่งแนอันนี้นี่นี่แต่ละคนเบื้องยุหันเนาะบุปปับบุปปอบหลุพี่น้องไงนะนี่แหละเนาะเด็กน้อยในมื่อนี้คือผู้ใหญ่ในมื่อหน้าพี่น้องไงนาเคียนคือนอนเนียงของซาดพ่นวนะ่าเนาะปิ้นหลังมากม,มึงยุหลุบอ่ะนี่ปิ้นหลังมากที่ปิ้นหลัง โอ้โหผีดองเดี่ยงกันใสายล่เดี่ยงเดี่ยงไปพุ่นตามหลังกันไปพุ่นเดี่ยงเดี่ยงให้ระเบ้าพงกนี้ระเบ้าสิไทยหุบไว้เนาะเดี่ยงเดี่ยงเดี่ยงเอ่อจับจับจับเอ่อแถวเดียวลูกแถวเดียวเอ่อแถวเดียวแถวเดียวเอาเอาเดี่ยงเดี่ยงไปพุ่นแถวเดี่ยงแถวเดียวเออไปอีกไปอีกเลี้ยงไปเดี่ยงไปเดี่ยงไปพอแล้วย้ำมาเอ้ยเราแถวกระโป็นบาทนี่เนาะย้ำมาย้ำมาโอเคแล้ว ไปกับแถวเลยไปอีกไปหุ่นต่อไปหนาพุ่นลูกต่อต่อไปเ้พี่น้องเนียเพี้ยอยู่บ้านเนาะอ่อเอาทั้งหมดกล้องเรียบปากท่กคนเออขวานขวานอยู่นี่จักว่า จัดตเตันไปกลบใจนะลูกนะเราขอบใจขอบใจเออโอ้ยโอ้ยบดคักยี่เหลี่ยงไงซะดูนะหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราว่าเงี้ยสีมาหาน้องปู่หน้าใหม่เน้อสักหน่อยสักหน่อยโอ้ยพี่น้องไงเนาะกระตาพี่กระตามันเนาะเอ้าพี่น้องไงเนาะกะซอยน้องๆเพิ่นเฮ็ดอีห่ไรห้าบาดนี่ป๊า มันสีบอดเหี่ยวบยอย่างเบิดบ่อบอ,บอ,บอ,อันนี้เนาะต้องเอาใส่ถุงเราเข่าไว้ในได้สิพี่น้องเนี่ยเนื้อเหี่ยวหมดแล้วนี่เนาะนี่คือพักหาตามธรรมศาสตร์เนาะที่ววาน้องๆคนไปหามาเพื่อเอาไปแลกเป็นเงินเพื่อซื้ออยู่ซื้อกินในการทำเฮี้ยนพี่น้องเลยถามแต่ละคนกับโบคือกันเนาะพวมมักบบคือกันผู้ล้องค้นก็นอยากเป็นผู้ขับรถผู้ร้องค้นก็นอยากเป็นแม่บ้าน ผู้ลงคนก็นอยากเป็นตำรวจอ่ะโอ้พี่น้องเลยบุกขึ้นกันเนาะเอานี่แหละคือเล็กน้อยอน,นาคตพี่น้องเลยเนาะอ่าซีพีเน,เนี่ยใดยก็เอาสนับสนุนน้องเพิร์ลมอน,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 นี่โอ้บอนเบิดหลายเตื่ได้เมื่อกี้นี่เนาะไล่เบิ่งเด้อพี่น้องเบิดประมนาณฮอดอยู่มั้งเซนสองเซนน,นีนแน่แหละเนาะเอาอ่าซอยๆน้องเพิ่นไปมึอน,นี้พี่น้องเลยถ้าผู้ใดเนาะเบิง่งดส้มคลิปนี้อยู่เห็นคลิปนี้แล้วก็ถ้าเห็นคลิปนี้มีสาระด้วยนะโอ้ได้กัน ครับพี่น้องเนาะคอมเมนต์ Comment. ให้กำลังใจมากเลเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยากให้บอจานทร์เฮ็ดคลิปแบบนี้อีกเนะาะตามถนนคนทางอีกคอมเมนต์ไว้พี่น้องเลยเนาะคอมเมนต์ว่าให้กำลังใจเนาะอ่าเดี๋ยวบอจานทร์สิพาพี่พอน้องเบิ่งส้มแบบนี้อีกคลิปหน,หน้านแะล้วกันเนาะคลิปนี้โอ้ยขอบคุณหลายๆผมยขอบขอบใจพี่น้องเนาะที่เบิง่งทีส้มด้วพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณขอบใจเมืนน่อนี้ทางบอ่อจันทร์ขอเดินทางต่อก่อนพี่น้อง,พ,องพบพ่อกันใหม่ อีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเลยสบายดีเนาะจัดเต็ม